สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะมื้อนี้ก็มาตามสูตรของอาจารย์ใหญ่ค่ะ สูตรเลขล่างเพิ่นแม่นแม่นเด้อค่ะ เข้าทุกงวดค่ะ ลองมาติดตามไปนำกันเลยค่ะพี่น้อง
นี่นะสถิติ สิเฮ็ดเลขล่างจากรางวัลที่หนึ่งเลขล่างสถิติเขียนให้มันออกตั้งแต่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์มาสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ สิบหกกพนี่ นี่ หกสี่ มันออกสามเก้า เนี่ยสูตรเราจะเฮ็ดเอาหลักสิบ บวกกับหลักหน่วยหลักสิบคือสามบวกกับเก้า นี่มันจะได้สิบสอง เราจะเอาหลักหน่วยก็คือเลขสองเนี่ยเอามา เทียบ สอง สาม สี่ในสามตัวเนี่ยมันต้องเข้าตัวหนึ่ง งวดต่อมามันออกเจ็ดสาม นะมันออกเจ็ดสาม มันก็เข้าสาม นี่เข้าสามเนี่ย มันออก เจ็ดสาม ฮะเข้าสาม ปัจจุบันเราก็เอาเจ็ด ตั้งบวกกับสาม นี่แล้วกับสิบเราก็เอาหลักหน่วย
เอาเลขที่ออกแล้วมาตั้งบ่ค่ะ
หลักหน่วย แม่นเลขที่ออกแล้วมาที่นี่ก็ศูนย์ หนึ่ง สองนะเขาเพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ออกหยังบานนี่ออกหนึ่งเก้า เนี่ยเข่าหนึ่ง งวดต่อมา
เอาหนึ่งเก้า
เอาหนึ่ง
มาบวกกัน
บวกกับเก้านะอันนี้ก็ได้ศูนย์คือกัน เนี่ยเอาเลขศูนย์มา เทียบกับศูนย์แล้วก็หนึ่งแล้วก็สอง เห็นนะออกหยังบานนี่ออกศูนย์ห้า นะ เห็นบ่เนี่ยเอาศูนย์บัดที่นี่เอาศูนย์ห้า มาบวก ได้ห้าบาดนี้ ได้ห้า เขาก็เอาห้ามาเทียบ ห้าแล้วก็หก แล้วก็เจ็ด นะออกห้าหก งวดต่อมาเห็นบ่เขาทั้งสองเลยนี่ มาทีนี้เอาห้า กับหกบวกกันได้สิบเอ็ดเขาก็เอาเลข หลักหน่วยขึ้นหนึ่ง นับเพิ่มหนึ่งเป็นสองเป็นสาม ออกหยังมาทีนี้ออกหนึ่งแปด หนึ่งแปดเห็นบ่เนี่ย เขาหนึ่ง มาทีนี้เอาหนึ่งมาตั้งแล้วก็บวกด้วยหลัก หน่วย ก็ได้เก้า เก้าแล้วก็มาศูนย์มาหนึ่ง ออกหยังบ่ออกหนึ่งสี่ อ่ะ ก็เข้าหนึ่งอีกแล้วนี่ เห็นไหมเนี่ย บัดนี้ก็เฮ็ดคือเก่าล่ะครับเฮ็ดคือเก่าก็มานี่เฮ็ดให้นี่ก็ได้ห้า
สูตรง่ายๆค่ะ
สูตรง่ายๆให้ห้าแล้วก็ห้า แล้วก็มาหกแล้วก็มาเจ็ดนะ งวดต่อมามันออก สี่ห้า นะ เข้าห้า บัดที่นี้เราก็เอาสี่บวกกับห้า ก็ได้เก้า นะ งวดที่ผ่านมาเบิ่งหั่นล่ะครับก็ได้เก้า ก็ได้ศูนย์ก็ได้หนึ่งนะ ออกหนึ่งเจ็ดละงวดวันหนึ่งหัน
เข้าหนึ่ง
บัดที่เขาหนึ่งบัดที่นี่งวด วันที่หนึ่งกรกฎาคมได้บัดที่นี่
หมุนหนึ่งไว้เด้อค่ะนั่น
นี่เขาหนึ่งบัดที่นี่หนึ่ง กรกฎางวดสิมานี่ ได้แปด บวกกันได้แปดก็นับไปอีก แปด ได้เก้า ได้ศูนย์ นี่นะครับ เขาแน่นอน รอ รอวันที่หนึ่ง บัดที่นี่ มันมีของอาจารย์ ได้ไปเอาคำของอาจารย์ท่านอื่นเลขของเพิ่นกับบ่ผิดคือกัน แต่ว่าขออนุญาตเด้ออาจารย์เด้อ เดี๋ยวมาจับคู่ผมจะจับคู่ให้เลยครับนี่ นี่ของผมมันจะมี แปด มีเก้ามีศูนย์ แล้วของอาจารย์ท่านอื่นนี่ขออนุญาตเพิ่นขออนุญาต เอามาจับคู่ของเพิ่นจะมี
แต่ว่า แต่ว่าบ่รู้จักสูตรนำเพิ่นแม่นบ่ค่ะนี่คือจับยกมาเลยแม่นบ่ค่ะ
หนึ่ง บ่บ่จัก เออจับโยกขออนุญาตน้ำเพิ่น ขออนุญาตเด้ออาจารย์เด้อ เดี๋ยวมาจับคู่นี่บ่ผิดครับของเพิ่นก็บ่ผิดของผมก็บ่ผิด เนี่ยจับคู่กันนี่ มันจะได้แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก เก้าหนึ่งเก้าห้า เก้าหก ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์หก นี่ครับ ไม่พลาดนะครับนี่ หนึ่งกรกฎาคมแน่นอนเข่าอยู่นี่ละเลข ใกล้มือแล้วผมสิสรุปไหมว่ามันสิเป็นตัวใดเด่นอยู่ในนี้ ในเก้าคู่นี่ ไปกลับด้วยครับ ล่างอย่างเดียว
ฮอด
ล่างอย่างเดียวนะครับ
ใกล้ฮอดมื้อแล้วจั่งมาสรุปเอาเด่นเด่นบ่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวสิสรุปให้ ว่าตัวใดมันสิเด่นอยู่ในเก้าคู่นี่ แน่นอนอยู่ในนี่เลขงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่บ่มีพลาด
ค่ะเขียน
กดติดตามไว้เลยครับ
เขียนชื่ออาจารย์ไว้แหน่ค่ะ บัดห่ามันออกมานี่สิได้ตามต่อค่ะ
เออนี่เอา อาจารย์ใหญ่เด้อครับ อาจารย์ใหญ่เลขแม่นนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นสูตรของอาจารย์ใหญ่เลขข้างล่างเพิ่นแม่นอีหลีค่ะงวดที่แล้วเพิ่นกะให้เข้าค่ะ
อืม
ให้เข้า
งวดที่แรกก็ได้ตัวนี้แหละครับตัวเด่น
ได้ หนึ่งเจ็ดเลยค่ะ เด่นเด่นนี่ก็มาตามต่อวันที่หนึ่งเดือนมิเดือนกรกฎาเนาะค่ะ พี่น้อง
เดือนกรกฎานี่วันเดือนเจ็ดนี่วันที่หนึ่งนี่อยู่ในนี่แหละเลข
ค่ะเดือนเจ็ดค่ะ วันที่หนึ่ง งวดสิฮอดนี่ล่ะค่ะ พี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งไปนำกันว่าเลขของอาจารย์ใหญ่สิสมราคาคุยเพิ่นบ่ค่ะ
สามารถรอเอาชุดสรุปนะครับเดี๋ยวผมสิสรุปให้คลิปหน้าครับ
ค่ะก็มาติดตามเอาชุดสรุปคลิปหน้าเนาะค่ะ จะมาหาเพิ่นใหม่
อืม
คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับกดไว้ติดตามไปเลยครับ ช่องนี้ยังก่อนนี่ช่อง
ช่องนี่นี่ Channel ค่ะ
นี่นี่ Channel นี่กดตามไปเลยครับบ่พลาดสรุปบ่พลาดสรุปให้เด็ดๆไปคืองวดที่แล้วเลยครับ
ค่ะ ค่ะพี่น้อง แล้วมาติดตามคลิปต่อไปนำกันเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ